เด่นดอกประดู่เสียชีวิตแล้ว เรียกได้ว่าขอแสดงความเสียใจสำหรับเด่นดอกประดู่นักแสดงตลกชื่อดัง ผู้ฝากผลงานสร้างรอยยิ้มในหลายด้าน ได้เสียชีวิตแล้วด้วยวัย 80 ปี โย่งเชิญยิ้มดารานักแสดงตลกชื่อดัง ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยระบุว่า ขอให้พี่เด่นดอกประดู่ไปสู่ภพภูมิที่ดี พร้อมกับโพสต์รูปภาพนิ่งของเด่นดอกประดู่ที่มีรอยยิ้ม สำหรับเด่นดอกประดู่มีชื่อจริงว่าบรรพตวีรรัตน์ ปัจจุบันอายุ 80 ปี เป็นนักแสดงตลกร่วมสมัยกับเด๋อดอกสะเดา ดูดอกกระโดน และดีดอกมะดัน เคยแสดงร่วมคณะกับเด๋อดอกสะเดาและเทพโพงาม ใช้ชื่อคณะว่า เด่นเด๋อเทพ ตั้งแต่ประมาณพ.ศ. 2520 ได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงตลกที่เล่นมุกสุภาพ มีผลงานมากมาย ทั้งการแสดงตลกและภาพยนตร์ อย่างเช่น บุปผาราตรีเฟส 2 2548 ไทยถีบ 2549 ก่อนบ่ายเดอะมูฟวี่ ตอนรักนะ พอตะติ๊งโหน่ง 2550 หรือจะเป็นมือปืนดาวพระเสาร์ 2553 เป็นต้น ก่อนหน้านี้เด่นดอกประดู่มีข่าวว่าหนีออกจากบ้าน ซึ่งทางครอบครัวเคยประกาศตามหา ก่อนที่ทางภรรยาก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เด่นดอกประดู่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ ต้องรับประทานยาและรักษาอย่างต่อเนื่อง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยในที่นี้